สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับผม
สวัสดีครับ โจ ฮักนะสารคามคนสัญจรวันนี้เราก็จะมี
เรื่องดีๆมาบอกกันครับ
สมุนไพรดีๆมาบอกนะครับ
อืม
โฆษณาต้นเรื่อง
ครับผม
วันนี้ก็คือเบาหวานความดันเอาอยู่ท่านผู้ชม
ในห่อเดียวนะครับพืชชนิดเดียว
ความดันสูง
ความดันสูง ความดันต่ำห้ามนะครับ
สมุนไพรชาหินฟ้าแลบนะท่านผู้ชม
ชาหินฟ้าแลบครับ
อ่า
อืม
ง่ายๆนะครับด้วยการชงน้ำดื่มเอาเราก็จะมาพูดกันนะครับเกี่ยวกับหัวข้อที่เราจะมาพูดกันวันนี้โฆษณาต้นคลิปท่านผู้ชม
ครับผม คือ คือใครต้องการก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ
อ่าฮะโจก็จะให้
เอ่อใต้คลิป
ไอ ดี ไลน์ ไว้
ใช่ครับผม
อ่า
วันนี้สุดยอด
ชา
ชาหินฟ้าแลบ
ครับผม
<laughs> พืชชนิดเดียว เบาหวานความดัน ลดแน่นอน นี่
โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับแล้วก็
นี่
ผลความคืบหน้า
นี่ครับ
นะครับวันนี้คนสัญจรเปิดหน้าผากออกหมดเลยท่านผู้ชม
อืม ขวดที่สามเหลือน้อยแล้วครับ
ขวดที่ ขวดที่สามนี่ก็จะหมดยัง
<laughs> นี่ก็เหลือประมาณนี้ครับ นี่ขวดที่สามนะครับ
อ่าฮะ
ก็เลยมาอัปเดตว่าในขวดที่สามจะหมดแล้วนี่เป็นไง
ครับ
เออเดี๋ยวก็กล้องก็จะมองเห็นอยู่นะครับนี่
เอาลองก้มดูสักนิดหนึ่ง
นี่ครับนี่ครับ
แต่ยังไงเราก็จะถ่ายภาพ
คือ
ถ่ายวิดีโอช
อ่าถ่าย
ัดๆนะครับในความคืบหน้า
ถ่ายเป็นคลิป ก็ขึ้นตรงกลางนี่ให้ดูนะครับ
อันนี้ขวดที่สามแล้วเนาะขวดที่สามก็จะหมดแล้ว
ขวดที่สามครับขวดที่สาม
อือฮึ
ก็
สูตรผมงอกใหม่
ครับผม
นะครับ
สุดยอดครับตัวนี้นี่ก็เป็นของธรรมชาติด้วยนี่
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องทำมาหากินคนสัญจร
ใช่ใช่
ก็พูดกันตรงๆคือขายถ้าครับขายวันนี้ขายเลย
คือใครที่มีปัญหาทางด้านเส้นผม คุยกันได้ครับ
ก็คือก็คือคนสัญจรเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับอ่า
อืม แพ้
แพ้
แชมพู
แชมพูบางชนิดเราไม่บอกยี่ห้อหรอกท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าบอกไปเดี๋ยวมีปัญหา
ครับ ก็
นะครับ
ก็เป็นเรื้อรังมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนังหัวมัน
อือฮึ
หนังหัวมัน คือแม้แต่ผมจะงอกใหม่แต่หนังหัวเป็นมันก็จะร่วงกลับไปอีก
คือพูดง่ายๆหนังศีรษะเนี่ยมีปัญหาก็คือหนังศีรษะมัน
ครับ ใช่ครับ ใช่
อ่าหนังหัวนี่แหละมันนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มันพอทานนี้แล้วเป็นยังไงคนสัญจร
คือแห้งเลยทั้งวัน
แห้งเลย
ใช่ หนังหัวไม่มันเลยทั้งวัน
แปลว่าหนังศีรษะมันเนี่ยหนังหัวมันเนี่ยทำให้มีอาการผมร่วง
ใช่ครับผม
ก็คือมีปัญหา
ใช่เพราะว่า
นะครับเพราะว่าอาจจะมีอ่ายิ่งยิ่งทหารตำรวจก็ใส่หมวกหน้าตาหล่อนะ
อ่า ครับอับมานานอย่างเงี้ย
อ่าหน้าตาหล่อแต่พอถอดหมวกออกไปแล้วโอ้หัวล้าน
อืม ครับผม
คือผมไม่มองเลย
นี่ และก็เรื่อง
อืม
อาหารการกินก็มีส่วนด้วย ก็มีก็มีผล
อาหารที่มันมัน
ใช่ใช่อาหารที่มันมันที่อะไรเราก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงซะ
อาหารที่มันมัน ครับผม อ่า
คือไอ้พวกนี้
อย่างเช่นข้าวขาหมู
อืม
ข้าวขาหมูข้าวหมูแดง
พวกทอดอย่างเงี้ย
ทอดทอดเนื้อสัตว์ทอด
เออ ใช่
แล้วก็แกงกะทิ
เออปลาตั้งโกอะไรอะไรเยอะ
มันมีส่วนคนสัญจรมันมีส่วนอ่าเกี่ยวเนื่อง
มันมันเกี่ยวเนื่องกันเนาะ อืม
อ่าวันนี้เห็นหนวดเราไหม
เห็น
อ่าอ่าสมุนไพรชนิดนี้สามารถที่จะมาทาหนวดปลูกคิ้วก็ได้
ปลูก คิ้วก็ได้หนวดเคราเนี่ยก็ได้นะครับ
นะครับ หนวดเขาก็ได้
เออขึ้นเหมือนกันแต่ต้องมีวินัยอ่ะมีวินัยทุกเช้าทุกเย็น
อืม เอาคนสัญจร
ครับ
การมีวินัยเนี่ย
อืม
มันมุ่งสู่ไปสู่ความสำเร็จ
ใช่
แต่
อ่า
นายมาพูดให้ฟังนี่ว่าการมีวินัยของนายคืออะไรบ้าง
คือตอนเช้าอาบน้ำเสร็จแล้วก็
อือฮึ
ฉีด แล้วก็นวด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 พอนวดจนน้ำน้ำน้ำยาเนี่ยมันแห้ง
แล้วก็คลึงใช่ไหม
เออคลึงนวดไปเรื่อยจนน้ำยามันแห้งแล้วก็ปล่อยไปทำงานอะไรปกติ
อันนี้พวกหนวดพวกเขานี่เหมือนกันคางนี่เหมือนกัน
ก็ได้ ก็เหมือนกันอ่าเราก็ทานนวดนวด
อ่าถ้าถ้าถ้าคนใดที่อยากแบบเซ็กซี่แบบมีหนวดอย่างผมเนี่ยนะ
ใช่ เนี่ยเราก็ทานนวดนวดนวดไป
อือฮึ
คิ้วก็เหมือนกันก็นวดนวดไปคือทาเช้าเย็น
อ่าฮะ
ตอนเย็นเราก็อาบน้ำเสร็จก่อนนอน ผมจะไม่เหนียวนะ
แล้วใช้ทุกวันไหม
ทุกวันครับเช้าเย็นทุกวัน
เช้าเย็นทุกวัน
ใช่
ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นหลังอาบน้ำว่างั้นเถอะ
ใช่หลังอาบน้ำ
เออแล้วก็ปล่อยไปทั้งวันเลย
ปล่อยไว้ทั้งวันเลยอ่า
อืม
คือถ้าถ้าเรามีวินัย ไอ้สิ่งที่ผลผลิตจะขึ้นมาก็ โอ้ตอนก่อนเนี่ยมองไปเป็นหนังหัวหมดอ่ะ
อืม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 
ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นแบบ คือรูปอย่างนี้มันก็ สากมือละ
อือฮึ
อืม <laughs> รอมันยาวกว่านี้อะไรกว่านี้เนี่ยโอ้สุดยอด แจมแจมครับสูตรนี้เขาบอก
ก็คือก็คือพูดง่ายๆเดือนที่สามก็คือพูดง่ายๆคนสัญจรบางคน
ธรรมชาติเนี่ย อืม ครับ
อ่าบางคนเอาไปใช้ขวดเดียว
อ่า
พอเกิดมาแล้วหยุดเลย
อ่าพอไม่ ใช้ขวดเดียวเออเฮ้ยเออโอเคแล้วหยุดหยุดแล้วมันก็จะร่วงอีกเหมือนเดิมเพราะว่า เราไม่ต่อเนื่อง
มันก็เหมือนเราปลูกต้นไม้แต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรทุกๆทุกๆห้าวันหรือเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือต้นไม้เปรียบเทียบ
ครับใช่ อืม อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเส้นผมของเราเนี่ยเราต้องใช้ทุกวัน
อืมใช่
ใช้ทุกวันทีนี้บางคนบอกว่าโอ๊ยก็แทนที่ขวดเดียวแล้วจะได้ผลแบบทั้งหมดเลย
มันไม่มีครับถ้าอย่างนั้น <laughs> ครับ
ในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะท่านผู้ชม
คือสมมติว่าผมใช้ไปสัก ห้าขวดนะ
อ่าฮะ
ห้าขวดผมขึ้นเต็มหมดแล้วเนี่ย
แล้วคุณหยุด
หยุด หนังหัวกลับมามันอีกมันก็จะร่วงอีกเหมือนเดิม
แปลว่าคนสัญจรในการที่เราจะมาบำบัดหนังศีรษะ
เออ
แล้วทำให้เส้นผมขึ้นมาใหม่เนี่ย
อืม
มันหนึ่งละต้องมีวินัย
ใช่
สองก็คือสม่ำเสมอ
อ่า
สามก็คือจากวันถึงจากวันต่อวันแล้วก็เป็นเดือน
ใช่
เดือนเป็นปี
อืม
บางคนบอกว่าอย่างนี้
อืม
โอ้ยคุณโจถ้างั้นผมก็หมดเงินเยอะสิ
อืม
แบบใช้แบบทุกวันอย่างเงี้ยพวกคุณก็ขายได้เงินไม่ใช่คืออย่างนี้คนสัญจร
อืม
ความหมายของแฟนคลับเราเนี่ยเข้าใจว่า
ครับ
จะใช้ไปจนตาย
อืม
ไม่ใช่นะครับ
คือไม่ใช่คือถ้าผมของเราสมมติว่าเราใช้ไปหกเดือน ผมขึ้นมาโอเคเงางามปกติ
อันนั้นอันนั้นคือใช้ทุกวัน
อืมใช้ทุกวัน
อันนี้วันวันเว้นวันได้ไหม
กว่าจะ พอเดือนที่เจ็ด วันเว้นวันได้หรือสองวันครั้งก็ได้เพื่อ เอ่อคุม
หนึ่งประหยัด หนึ่งประหยัดด้วยสองก็คือคือ
คุมเป่าไอ สภาพหนังศีรษะ
สภาพแล้วการเกิด
ใช่
อ่าการมีปัญหาต่อ
คือเราค่อยห่างๆออกไปในการใช้
อ่าฮะ
ก็เหมือนกันถ้าเราสระผมอะถ้าเราไม่สระสองวันเป็นไง
โอ้โหเราก็ต้องสระตลอดอยู่แล้วอ่า
ใช่ มันไม่ใช่เหมือน
สระตลอด แต่ว่าแต่ว่าที่เราสระนี้เราก็คือเราใช้สูตรผมงอกกับกลายเป็นดำไงคนสัญจรแต่เราก็ไม่ได้ใช้คือคือสองอาทิตย์เราจะสระครั้งหนึ่ง
อ่า ใช่ ใช่ใช่ อืมเพราะว่า อ่าก็เหมือนกันครับเหมือนกับเราอาบน้ำทุกวัน
ครับ
ถ้าไม่อาบมือหนึ่งเป็นไง <laughs>
เป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่
แล้ว
คือตัวยาตัวนี้มันไป ทำความสะอาดหนังศีรษะ
เออแล้วทีนี้การงอกของเส้นผมเนี่ยถ้าหนังศีรษะมันแล้วก็รากบริเวณของรากผมเนี่ยที่เราเกี่ยวแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ยนะ
อืม ใช่ใช่ อืม
มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่เหมือนเราใส่ปุ๋ยต้นไม้นี่แหละท่านผู้ชม
มันก็ อืมใช่เหมือนกันครับ
เป็นอะไรที่ต้องทำความเข้าใจใหม่
คือ คือไม่ใช่ว่าขวดเดียวแล้ว พอเกิดมางอกแล้วหยุด หรือสองขวดงอกเยอะแล้วเออเลิกใช้ไม่ใช่
โอ้ มีแฟนคลับ
<laughs> อ่า
โทรมาคุยกับเรา
ครับ
แล้วก็แชทในไลน์แชทในไลน์ก็มี
อืม
อ่าที่ใต้คอมเมนต์ก็มีบอกว่า คุณโจถ้าอย่างนั้นผมใช้ไปจนตายดิ
เอ้า มันก็ไม่ถึงขนาดจนตาย
ตราบใดที่คุณเดินเข้าเซเว่นยังไงคุณก็ต้องเข้า
ใช่ มันมันเป็นแบบว่า เราใช้ เกิดปัญหาเราแก้ปัญหาได้ปุ๊บพอผมเงางามปุ๊บเราก็ ห่างๆสองวันใช้ครั้งหนึ่ง
สองวันใช้หรือสามวันใช้ก็ไอ
เพื่อให้สภาพหนังศีรษะเราเนี่ยไม่ต้องมันไม่ต้อง โอ้เรา ไปทั้งวันในเชื้อโรคก็ติดใช่ป่ะ
คือคืออย่างนี้คนสัญจรความหมายของคนส่วนมากคือว่า
อืม
เออซื้อไปจนตายเลยสิ
อืม
แล้วใช้ไปจนตายเลยสิ
อืม
คือนิสัยคนไทยเนี่ยคืออยากหยอดครั้งเดียวแล้วก็เกิดไว้ตลอดเลยมันไม่มีทางหรอกครับ
ถ้าคุณไปใช้สามขวดแล้วหยุดไปเลยเนี่ย พอกลับมาเกิดใหม่คุณก็ต้องซื้อไปใช้อีก
อ่าฮะ
เออ
เป็นอย่างเป็นซะงั้น
ใช่ แต่นี่อย่างน้องคนหนึ่งที่เขาใช้เนี่ยก็ใช้แบบ ห่างๆใช้ คือหลังๆมาเขาใช้บ้างหยุดบ้างอะไรเงี้ยคือปรับสภาพหนังหัว
อันนี้ก็คือนายนายเปิดมาแล้วก็ฉีดพ่นใช่ไหม
ใช่ก็แค่เนี้ย เรียกเขาฉีดพ่นเข้าไป
เอาที่ตรงท้ายทอยผมนายไม่มีปัญหานายก็ฉีดได้เหมือนกัน
คือ ฉีดได้แต่ไม่ฉีดเพราะว่าไอ้ตรงที่มีปัญหาไม่
อ๋อเฉพาะที่มีปัญหา
ใช่อะผมเอาเฉพาะจุด
อือฮึ
เฉพาะจุดที่มีปัญหาเออก็คลึงเนี่ยฉีดไปปุ๊บก็คลึงคือไม่ได้ใช้เยอะ ก็คลึงจน อ่าน้ำยามันแห้งก็ไม่นาน สามนาทีมันก็แห้งแหละอย่างเงี้ย
ครับ
คือเป็นการคลึงให้รูขุมขนให้มันซึมซึมเข้าไปได้ง่าย
ครับผม
อันนี้ขวดที่สามนะครับ มาอัปเดตให้ดูก็จะหมดแล้วล่ะ
อืม
ก็มาให้ดูว่าสภาพนี่ขนาด
สภาพเป็นอย่างไร
ก่อนๆนี่มองในกล้องอย่างนี้จะมองไม่ค่อยเห็นนะ
คือ คือคือวันนี้มันมันมันก็เป็นการที่มาคุยจากแฟนคลับที่หลายๆคนบอกว่า
อืม
อ๋อคุณโจ ถ้าอย่างนี้ต้องซื้อตลอดไปเลยเหรอซื้อไปจนตายเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยตราบใดคุณคุณยังกินข้าวคุณก็ยังไงก็ต้องกินข้าวอยู่ดีคุณไม่กินก๋วยเตี๋ยวทุกวันหรอก
อืม ครับ ใช่ คือแม้แต่ย้อมผมดำ
อืม
มันก็ต้องย้อมตลอด <laughs> คือหลายๆอย่าง คือมันไม่มีที่แบบว่า เราซื้อรถมา มีโอกาสซ่อมไหม มี
คุณก็ต้องล้างอยู่ดี
ใช่ อืม คือเอาเรื่องดีๆมาแนะนำกันครับ <laughs> อืมนี่ครับ
อืมคุณก็ต้องล้างอยู่ดี
ขวดที่สาม
เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะบอกอ่าเกี่ยวกับ
อืม
อ่าปรัชญาในการใช้ชีวิตสักนิดหนึ่งคนสัญจร
ครับผมอ่าอ่าอ่า
ถ้าคนเรามีวินัย
อืม
ทุกอย่างก็จะสำเร็จ
ใช่
และสำเร็จด้วยดีแต่ถ้าคุณยังกั้นความรู้สึกตัวเอง
อืม ครับ
นะครับบอกว่าโอ๊ยใช้ครั้งเดียว
อืม
แล้วเกิดมาแล้วก็หยุดไปเลย
อืม
นี่มีแฟนคลับโทรมาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ
ครับ ก็
ผมก็เลยรู้ว่านิสัยคนไทยเนี่ยมักง่าย
อืม
แล้วก็อะไรที่ใจร้อนแล้วเร็วๆอยากได้เร็วๆอ่ะ
อ่า อยากหายเร็วอยากดีเร็ว
อ่ะอยากหายเร็ว อ่ามันไม่มีสิ่งใดที่ในโลกนี้แล้วมันได้มาด้วยความง่ายดายหรอกท่านผู้ชมผมขอบอกเลยเราเกิดมาเนี่ยสองคนในอายุรวมกันเกือบจะ
มันน้อยครับ อืม
คือร้อยกว่าแล้วอะ
ครับ
ร้อยกว่าแล้วทีนี้ เออ
อ่า
คือคือหลายๆคนนี่ก็คือแบบ คือไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจนะ
คือต้องเปิดกว้างในตรงนี้ด้วยครับ คือแบบที่ว่า แม้แต่เราเป็นไข้เราเราต้องทานยาเป็นสามมื้อสามเวลาเลย ถึงจะหาย
หมอบางทีไปหาหมอหมอเขาก็สั่งเจ็ดวันนะ
ครับ อืม
หมอเขาก็สั่งเจ็ดวันเออ
นี่ สุดยอดครับ
เจ็ดวันแล้วก็มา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 ดูผลอีกทีว่าคุณจะให้กินยาต่อหรือเปล่า
เรื่องดีๆเออ
อันนี้ก็คือเช่นกันท่านผู้ชม
อืม
เช่นกันเหมือนกันว่าในการใช้สมุนไพรนะครับ
ครับ
ในการแก้ปัญหาต่างๆมากมายในร่างกายของเราก็แล้วแต่
ใช่ใช่ใช่
สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือความมั่นคงความสม่ำเสมอและมีวินัยคุณจะสำเร็จ
ใน ในการใช้ ครับผม สุดยอดครับ
ครับสูตรผมงอกใหม่นะครับผม
<laughs> ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ